ขอกราบมิตรหมอแคนแฟนหมอลำวันนี้ชาวคณะ เอ่อปิยะบันเทิงศิลป์ได้มาเปิดทำการแสดงที่แห่งนี้ ด้วยทีมงานกว่าสองชีวิตค่ำคืนนี้พี่น้องจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน พบกับนักร้องหน้าใหม่หนุ่มสุวรรณภูมิ ไอ้หนุ่มหน้ามนคนสุวรรณภูมิ ต้นมณีวันนะครับ
บอกชื่อเพลงด้วย
เพลงนี้นะครับ เอาอะไรเฮ็ดใจ <laughs> เอาหยังเฮ็ดใจล่ะครับ ย้อนเห็นว่าอายบ่ปากสิคิดหนีจากยามใดก็ได้ บ่เคยแค่หัวใจหรือเป็นของตายในสายตาน้อง คบไว้เป็นไม้กันมาสันบ่น้องลาหรือตัวสำรอง แห่งเหลือต้นสาดเจ้าของยามใดแอบมองน้องกับเขาชิดไกล ทุกครั้งที่มีน้ำตาอายก็เฝ้ามาปลอบโยนว่าหาก คราบน้ำตาเริ่มจางที่อายตกสางสัน เฮ็ดได้ ความดีอายมีบ่พอหรือว่าความหล่อยังบ่โดนใจ ผู้บ่าวบ้านๆจังอายมีสิทธิ์เป็นได้แค่หมาไต่ตาราง อยากถามดังๆเจ้าเอาอิหยังน้อเฮ็ดหัวใจ ก้อนเนื้อที่อกข้างซ้าย มีเอาไว้น่าใจเฮ็ดหยัง เฮ็ดดีกับเจ้าแต่ตายบ่มีความหมายอะไรสักอย่างเศษหาหักหักพังพังชาตินี้อายยังเคียหาบ่เจอ ย้อนเห็นว่าอายบ่ปากสิคิดหนีจากยามใดก็ได้ อายสิขอลาไกลและอวยพรให้เจ้าโชคดีเด้อ ยันไปถึงใจของเราลงหักหัวเขา ระวังนะเธอ ผู้ชายงงงเซ่อเซ่อยังห่วงเสมอ ย่านเจ้าเสียเซ อยากถามดังๆเจ้าเอาหยังน้อเฮ็ดหัวใจ ก้อนเนื้อที่อกข้างซ้าย หรือเอาไว้มาดีเฮ็ดหยัง เฮ็ดดีกับเจ้าแปรตายบ่มีความหมายอะไรสักอย่าง เศษหักหักหักพังพังชาตินี้อ้ายยังคือหา บ่เจอ ย้อนเห็นว่าอ้ายบ่ปากสิคิดตีจากยามใดก็ได้ อ้ายสิขอลาใจและอวยพรให้เจ้าโชคดีเด้อ ย่านไปถูกใจของน้องผู้ฮักเพื่อเขาระวังนะเธอ ผู้ชายโง่เซ่อเซ่อเป็นห่วงเสมอ ย้านเจ้าสิ เซ